เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 6 สิงหาคม ที่โรงแรมเลอแคสเซีย ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น นายสุฤกษ์ ศิลปะอนันต์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างภาพลักษณ์การตลาดและการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทราและกิจกรรมส่งเสริมการขายสินค้าทางการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในจังหวัดฉะเชิงเทรา เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ วัฒนธรรมไทย และใช้ประโยชน์จากข้อมูลและภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีนายคงกิจ พงษ์พันธ์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดขอนแก่นกล่าวต้อนรับ พร้อมด้วยผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว ผู้ประกอบการโรงแรม หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ตลอดจนสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่นร่วมงาน
ปัจจุบันนี้การประกอบการทางด้านการท่องเที่ยวจำเป็นจะต้องมีการปรับตัวเป็นอย่างมากเลย ดังนั้นคำว่า Go Far Go Together จำเป็นอย่างยิ่งนะครับสำนักงานการท่องเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทราพาผู้ประกอบการ 40 ท่าน มาพบกับผู้ประกอบการทางด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่น 40 ท่าน ก็นั่นเป็นการส่งสัญญาณว่าโปรแกรมการท่องเที่ยวต่างๆ สินค้าทางด้านการท่องเที่ยวของ2จังหวัดจะมีการผสมผสานซึ่งกันและกัน การไปมาหาสู่ทางด้าน นักท่องเที่ยวจะเกิดขึ้นกับผู้ประกอบการทั้งสองฝ่ายนี้ การความร่วมมือต่างๆ ก็จะเกิดขึ้นนะครับทางด้านหลังผมเนี่ยจะเห็นว่าเรามีสินค้าของฝากของที่ระลึกมากมาย แต่บนห้องประชุมที่เขากำลังพบปะพูดคุยกันอยู่นั้นมีการพูดคุยกันถึงเรื่องเส้นทางการท่องเที่ยวความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นกันในอนาคต จึงคาดหวังโครงการนี้นะครับ ซึ่งจัดโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทรานั้นจะส่งผลให้ผู้ประกอบการของจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดฉะเชิงเทรานั้นเกิดความร่วมมือทางด้านการท่องเที่ยว เกิดความประหยัด มีการประชาสัมพันธ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ เกิดความรวดเร็วและเอื้อประโยชน์นะครับ สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการทางด้านการท่องเที่ยวทั้งสองจังหวัดครับ
ครับวันนี้ก็ทางพี่น้องผู้ประกอบการจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้เดินทางมาที่ขอนแก่นนะครับเพื่อมาร่วมกันนำเสนอสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรงแรมที่พักแหล่งท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินค้าหลักของชุมชนต่างๆ ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งก็มีพี่น้องจังหวัดฉะเชิงเทราผู้ประกอบการมาร่วมนำเสนอสินค้าผลิตภัณฑ์ให้กับพี่น้องชาวขอนแก่นได้แลกเปลี่ยน แล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างจังหวัด เพราะว่าในอนาคตทางพี่น้องฉะเชิงเทราก็จะมาเที่ยวที่ขอนแก่น และขณะเดียวกันทางพี่น้องขอนแก่นก็จะไปเที่ยวทางฉะเชิงเทราด้วย เพราะฉะนั้นขอนแก่นเราเนี่ยพร้อมสำหรับการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวจากทุกจังหวัด วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดตลาดช่องทางหนึ่ง ที่จะได้เชิญชวนพี่น้องทางภาคตะวันออก โดยเฉพาะฉะเชิงเทรามาเที่ยวจังหวัดขอนแก่นให้มากขึ้นครับ